อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหานะครับคือโครงสร้างพื้นฐานนะครับเป็นหนึ่งในนโยบายหลักของทีมฮักนครพนม สิเฮ็ดโครงสร้างพื้นฐานดี หมายถึงถนนหนทางที่อยู่ในอำนาจหน้าที่อบจ.นครพนมนะครับ90 กว่าสายทาง 500 กว่ากิโลเมตรนะครับถนนนี้จะเป็นถนนที่มีปัญหามาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่ผมเป็นสมาชิกสภาจังหวัดนะครับเป็นถนนลาดยางที่ชำรุดเสื่อมโทรมแล้วก็มีการซ่อมปะผุมาตลอดไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับการซ่อมแซมก่อสร้างหรือว่าก่อสร้างตลอดสายนะครับ โครงการนี้จะเป็นโครงการหลักนะครับเป็นนโยบายหลักที่ทีมฮักนครพนมถ้าได้ไปบริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับก็คือจะทำถนนคอนกรีตหรือถนนลาดยางนะครับพร้อมติดตั้งไฟส่องแสงสว่างพร้อมจุดเสี่ยงจุดอันตรายจะติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับนโยบายนี้ต้องได้รับการผลักดันได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนครับถ้าอนุชิตหงษาดีได้ไปบริหารอบจ.นครพนมครับยังไงก็ขอฝากอนุชิตหงษาดีเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมด้วยนะครับเบอร์8ครับพรรคเพื่อไทย